ผมร้อยโทประสิทธิ์ศรีนวลเป็นนายฐานเวรประจำกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เป็นการปกติครับ
ครับเดี๋ยวผมอนุญาตจะให้สักการะ จะมีน้องก็คอยบรรยายน้องจะคอยแบบ ถวายพวงมาลัยกราบไม่เป็นมือหนึ่งครั้งครับ ถวายรับสักการะสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้ากราบไม่เป็นมือหนึ่งครั้ง ถวายรับสักการะในหลวงรัชกาลที่เก้า กราบไม่เป็นมือหนึ่งครั้ง กราบไม่เป็นมือหนึ่งครั้ง เสร็จเรียบร้อยเลยครับ
ถวายความเคารพพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทั้งหมดตรง พัก
ครับขออนุญาตเรียนกำหนดการให้
กราบเรียนนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมในส่วนของคณะกรรมการทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดและกรุงเทพมหานคร อยู่ในระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพ ระเบียบวาระที่หนึ่งกราบเรียนเชิญนายกรัฐมนตรี ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
ตามบทบาทและหน้าที่ที่ผมได้รับสืบเนื่องจากกฎหมายที่กำหนดให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยก รักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรอีกตำแหน่งหนึ่งนั้น ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ทั้งในบทบาทกรรมการอำนวยการและบทบาทผู้บริหารกอรมน ผมจึงขอใช้โอกาสนี้รับทราบข้อมูลการปฏิบัติที่สำคัญของกอรมน
นายกรัฐมนตรีผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่เคารพครับ กระผมมั่นคงภายในราชอาณาจักรรู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้บูรณาการกับทุกส่วนราชการ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคง การช่วยเหลือบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะโดยตรงเป็นการเฉพาะจำเป็นต้องอาศัยการบูรณาการอำนาจหน้าที่ของทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันกับผมและข้าราชการพนักงานลูกจ้างของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในรัฐลำดับต่อไปขอให้ฝ่ายเลขาดำเนินการตามวาระประชุมครับ
พลโทกิจ จะสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณและการเงิน
สถานการณ์ด้านยาเสพติด กลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด ใช้ไทยเป็นทางผ่านไปยังประเทศที่สาม อาศัยการซื้อขายผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และการกระจายยาเสพติดผ่านบริษัทขนส่งสินค้า อาจได้รับการบ่มเพาะแนวความคิดสุดโต่ง ซึ่งหน่วยงานความมั่นคงควรเฝ้าระวังผลประโยชน์ของประเทศคู่ขัดแย้งในไทย รวมทั้งเพิ่มมาตรการป้องกันการชักชวนคนรุ่นใหม่เข้าเป็นสมาชิกผ่านสื่อสังคมออนไลน์